เกมล่าสุดที่บุรีรัมย์เปิดช้างอารีนาตอนเอาชนะเชียงรายยูไนเต็ดไป สี่ต่อหนึ่ง ส่งผลให้ปราสาทสายฟ้าคว้า สาม คะแนน ขยับไปมีเพิ่มเป็น สามสิบสาม คะแนน จากการลงสนาม สิบสาม เกม รั้งบัลลังก์จ่าฝูง ต่อไปเกมนี้การได้ สาม คะแนน ถือเป็นเรื่องที่ดี เราเริ่มต้นเกมได้ดี ได้ประตูแรก และต่อด้วยประตูที่สอง ในเวลาไม่ห่างกันมาก มันถือเป็นเรื่องที่ดีมาก เกมนี้ต้นเกมรูปแบบการเล่นของทั้งสองทีมทันกัน ต่างฝ่ายต่างมีโอกาสที่จะเข้าทำ แต่พอเราได้ประตู เกมรับเราก็ดีขึ้น มันเลยเป็นจุดที่ทำให้เกมเราไหลลื่น อิชิอิ กล่าว อาร์ม ศุภชัย น่าจะอัดอั้นจากเกมที่แล้วที่ไม่ได้ลงสนามเลยมาปล่อยเขาในเกมนี้ จากนี้ไปเราก็ต้องกลับไปเตรียมทีม ต้องบอกว่าในการซ้อมนักเตะของเราทั้งผู้ใหญ่และเด็กช่วยกันดีมาก ซึ่งจากนี้ไปโปรแกรมการแข่งขันของเราแน่นมาก เกมที่จะพบคอนซาโดเล่ ซัปโปโร อาจจะมีการสลับหมุนเวียนนักเตะลงสนาม เพื่อเป็นการให้โอกาสกับนักเตะที่ไม่ค่อยมีเกมได้ลงสนาม ซึ่งเกมนี้เป็นการแข่งขันแบบกระชับมิตร ก็อยากให้แฟนบอลเข้ามาชมเกมในสนามกันเยอะๆ อิชิอิ กล่าวทิ้งท้าย